พวกลูกๆเล่นน้ำกันนะคะ คุณแม่ก็ยืนถ่ายอยู่บนนี้ค่ะ เกาะลังกาวีมีที่ท่องเที่ยวเยอะค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นทะเลนะคะ ถ้าไม่มาเที่ยวทะเลก็ ต้องมาเที่ยวเดินบนหาดทรายก็พอนะคะ ถ้าไม่ลงทะเลก็มาเดินชมหาดทรายนะคะ ลมแรงค่ะหนาวค่ะเพื่อนๆที่นี่ก็มีร้านอยู่นะคะ นี่ก็คือปะการังนะคะ นี่ค่ะ ชื่อบรัดบาซาข้าวสารเปียกอะเนาะ <laughs> มันชื่อบรัดบาซาค่ะ ที่เกาะแห่งนี้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นที่พักเนาะที่พักแบบว่านั่งพักเหนื่อยเนาะที่เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไร อันนี้ต้องถ่ายภาพเกาะให้ชมด้วยนะคะ มีต้นไม้สวยงามค่ะ มีต้นไม้สวยงามที่นั่งด้วยค่ะ
YouTuber.